ของบังวามีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะก็เราทำการรีวิว skin เก่านะครับผมก็เพื่อเป็นการส่งท้ายของ skin Valor Pass ที่ใกล้จบแล้วผมเพียงไม่กี่วันนะครับผมเนาะก็เลยทำการรีวิว skin ของ Aya ครับที่มีชื่อว่า Commentator นั่นเองนะครับผมเนาะโดยนะครับผมแล้วก็ ตอนช่วงต้นเดือนมกราคมผมไม่ค่อยสะดวกในการทำคลิปรีวิวของ Valor Pass นะครับ ก็เลย ทำส่งท้ายแล้วกันเพื่อไม่ให้รอโอกาสเสียเวลานานนะครับผมแล้วก็เหมือน Valor Pass season น่าจะเป็นวาเลนไทน์ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากซื้ออะไรซื้อ skin ของวีล่ากับ อีกอะไรอีก skin นึงนะลืมละ <laughs> ก็ไปซื้อได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเราทำการ wait ดูว่าเอ้ยจบ buff ฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมตี buff ฟ้าอยู่ตอนนี้ผมโดนฟอเรนติโนที่กำลังตีสหาในนาทีครับผมตอนนี้ผมเวล2ขอหน่อยแล้วการกดวิจังหวะนี้ผมกดแตกแล้วผมแต่กด skill 2ทันครับผมจังหวะนี้แล้วตอนนี้ฟอเรนติโนอยู่คนเดียวเดือดเดือดได้ครับผมตอนนี้อยู่ buff แดงจังหวะนี้อ้าว flicker โยกเอาหวานเจี๊ยบไปจังหวะนี้ฟอเรนติโนปาดอกไม้หนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ปาดอกไม้สองทีแล้วผมเรียบร้อยผมเกิดเฟเวอร์เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือทางของเหยียนแล้วผมกำลังตีกับฟอเรนติโนอยู่ตอนนี้ผมขอขึ้นเหนือหัวหน่อยละกันนะครับแต่ก็เลือด low แล้วผมกลับบ้านก่อนดีกว่าครับเนี่ย <laughs> แหมตะกี้นี้ fight เลยครับผมflicker โยกไปครับฟลอเรนติโนทำเรา ฟีเดอร์ซันเกือบแตกครับผมเนาะก็ Aya skin ของ Commentator ผมก็ skin ฟุตบอลโลกนะครับผมเป็น skin ของกองเชียร์นะครับ Aya นั่นเองกองเชียร์ลันลาลันลาเนาะก็บอลโลกก็จบไปแล้วนะครับผมเนาะก็เป็น skin ที่สวยอีกแบบนึงผมก็แนะนำเลยนะครับผมเนาะทั้ง Aya ทั้งคิวเลนเลยครับผมที่เป็น Valor Pass season ที่ก็จะจบแล้วนะครับผมเนาะควรซื้อครับ skill สวยมากนะครับผมเนาะแนะนำให้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้มาช่วยลิงหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันโดนเวทแล้วนะครับไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่นะครับรอเลเวล4ก่อนแล้วกัน Forest Song เนาะถึง Aya มันจะโดน nerf มากน้อยแค่ไหน มันก็ยังเล่นได้อยู่ดีสำหรับผมนะ แต่ตอนนี้เอาเหยียดหน่อยละกันจังหวะนี้เรียบร้อยผมเก็บ kill เรียบร้อยครับ assist ไป 2 แล้วผมสวยพี่สวยนะครับอาจาเอแล้วครับผมโอ้โหสวยงามอ่ะแล้วไปลบหัวขึ้นฟอเรนติโนทำไมแต่ไม่เป็นไรก็ได้ kill หน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ตี Dark Slayer เลยละกันจังหวะนี้ 2 นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ก็ <coughs> นะครับ Commentator skin นี้ผมสวยครับผมแนะนำให้ซื้อผมก่อนที่จะหมดนะครับเหลือเวลาอีก 2-3 วันเนี่ยครับใกล้จะหมดแล้วนะครับผมแนะนำ skin นี้จริงๆนะส่วนเวลาวาเลนไทน์นะผมก็ประกาศในทาง Official แล้วนะครับผมเนาะ2 skin ที่ผมบอกไปนะครับ ก็น่าแต่คนจะชอบเนาะแต่ผมก็ชอบเอา skin คิวเลนนะผมแล้วก็ได้ Aya ไปด้วยก็ถือว่า 1 คุ้ม 1 นะครับผม 2 คุ้ม1เอ้ไม่ใช่ครับผมเนาะโอเค มาครับอาลิสซีเดอะวอลจังหวะนี้ตีหน่อยละกัน1ที มาครับเราได้ dark นี่เราก็เอามังกรสักตัวหนึ่งดีกว่าไหมครับคุณลิงเอาไงรอไหมรอจังหวะดักดีกว่าแต่ตอนนี้ double turbo โดนไหมไม่โดนแล้วครับผมโอ้โหนิดเดียวแต่ตอนนี้ลิงไปล้วงใส่ทางของเอาหาย้อนนี่ครับผมอยู่นี่จังหวะนี้ flicker โยก5แต่ก็ตายด้วย skill ของลาวิลแต่ตอนนี้ทางของอลิสวางไอโคโนโฟไปจังหวะนี้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับผม kill เก็บ kill เรียบร้อยครับผมลิงเก็บ kill ดิป้าอะไรลิ้นพันหมดแล้วโอ้โหแต่ไม่เป็นไรเอา dark ไอเอา Abyssal Dragon ดีกว่าจังหวะนี้โอ้ยเจ็บหนึ่งทีครับผมเนาะแต่กี้นี้น่าจะยาก คิวเหรอจริงด้วยอ่าฮะแล้วโอ้โหข้างล่างนี่ก็เอามันเหลือเกินแล้ว ultimate 2ฟอเรนติโน่ก็ผมใส่เหยียนไปแต่ตอนนี้ผมวอลเลส2ใส่ทางฟอเรนติโน่ฟอเรนติโน่ลามไปลามมาแต่ผมกดวิ่งใส่ทางของนาตาย่าจังหวะนี้ก็ ก็ตายยากดีครับรอใครอะไรก็เรียกเก็บ kill ดีครับผมติด assist 5ไปแล้วสวยงามครับผม kill ไป 8-0 อะให้ใน3นาทีแรกโอ้โหเกินไปอ่ะอลิสมาพอดีกลับก่อนละกันนะครับผมมาเดินตะลุนตะบุมบอลว่อนไปว่อนมาแล้วกันเลี้ยงลิงด้วยลิงป้องกันลาวิวด้วยแล้วกัน ดักรอดักรอเอ๊เช็คพุ่มเลยนะมึงนี่จังหวะนี้ จังหวะนี้หนึ่งทีมันพุ่งเข้ามาดี skill หนึ่งแล้วผลักไปจังหวะนี้แต่ว่าผมยังอยู่ในขึ้นหัวแล้วตอนนี้เก็บ kill เรียบร้อยผมใส่แรดเรียบร้อยโอ้โหแม่ใส่ skill ยับไม่ย้ำสุดท้ายก็ skill หมดก็ตายเสียสละไปแล้วกันนะครับผมก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับ มาครับโอ้ยฟอร์เรติโนล้ำชิบหายแล้วแต่ว่าผมกลับบ้านก่อนแต่ผมไม่ได้ขึ้นเหนือหัวทางนาตายาแต่ flicker โยใส่ในวันนี้แต่ลิงไปช่วยจังหวะนี้แต่กดรับสถานะของฟอร์เรติโนผมเพิ่งสังเกตเห็นฟอร์เรติโนออกล้างไอออกโรมิงเหรอไอ้ย่าฝั่งตรงข้ามเล่นอะไรแปลกๆนะมึง <laughs> ผมต้องขอโทษเลยครับที่ไม่ได้ขึ้นเหนือหัวนาตายาโดนลำเลยตะกี้นี้แต่ก็ยังรอดแล้วผมเนาะ ฝั่งมันก็รอดกันนะฟอร์เรติโนฝั่งตรงข้าม กลับบ้านไหมมันไม่กลับว่ะ มันไม่กลับว่ะ เอาไงกับมันดีวะแต่ตอนอื่นครับลิงครับลิงไปทางซ้ายมือครับผมเห็นไหมครับเห็น enemy ตรงข้างหน้าไหมครับรอจังหวะสวนดีๆแล้วตอนนี้รอหาจังหวะสวยๆรอไปพุ่มหน้าก่อนละกันแต่เอาเลนกลางก่อนละกัน creep เข้าพอดีแต่ตอนนี้ฟอริโนก็หาจังหวะผมนี่แหละจะล้วงผมเนี่ยบ่อยเหลือเกินแต่ตอนนี้คงไปทาง buff แดงนะครับทางลิงตอนนี้ไปทุบของอาริซีโดจังหวะนี้ทุบ1ที2ทีเรียบร้อยบัดบาดไปเรียบร้อยครับผมแต่ฟอริโน จะไปล้วงของนานตายาแต่มาล้วงใส่ผมแล้วผมกด skill ไปจังหวะนี้แล้วกดของข้าง ulti ฟอเรสซองเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยผม double kill ไปครับผมแต่ตอนนี้ทางลาวิวเกือบแตกครับผมตอนนี้ยอนกับแลสครับผมจะไป kill อัตยอนฟิลเดอร์ซันใส่ทางลาวิวเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ตอนนี้ flicker โยใส่ทางของลาวิวแล้วตอนนี้กดขึ้นหัวทางของนาตายาแล้วขอกบเก็บ kill ก่อนข้างแลสละกันจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม legendary ไปนะครับมันอยู่หลังป้อมว่ะรอ creep ดีกว่าจังหวะนี้รอดีกว่ารอดีกว่าแต่ตอนลิงบอกว่า เฮ้ยเอาเลยจังหวะนี้ทุ่มไปหนึ่งทีตีป้อมไปตี kill ตียอนไปเรียบร้อยผมเก็บ kill อีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหนี่อะไรกันนักหนาในทีมผมเนี่ยมีแต่ kill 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 ทั้งนั้นเนี่ย13-1แล้วจังหวะนี้ลิ้นพันเลยผมโคโนโฟไปจังหวะนี้ขอขึ้นหนึ่งหัวก็ เกือบแล้วมึงถอยก่อนดีกว่ามันจะเอานั่นนะฟอเรนติโน่เนี่ยมันเอาจะนั่นนะถอยก่อนดีกว่า <laughs> กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วเลือด low แล้วจังหวะนี้ แต่ว่ากันป้อมดีกว่าวะรู้สึกว่าเลนบนมันทำแม่งทำแม่งว่ะตอนนี้ขอลาดนกหน่อยละกันจังหวะนี้ลาดนกหน่อยจังหวะนี้แต่ชิบหายแล้วโอ้โหฟอเรนติโน่มึงกด ulti ใส่กูเรียบร้อย แตกเลยครับผมไม่น่าห้าวไม่น่า ลาดนกเลย จบแล้ว ยอมเสีย kill แล้วก็เสียเลนบนอีกโอ้ยตายบอกเลยเดี๋ยวผมเล่นเล่นโคตรมั่ว นะครับอ่ะ และอยู่ข้างบนกับลิงตอนนี้ลิงไปทุบจังหวะนี้1ที2ทีเรียบร้อย double turbo ใส่ทางของยอนจังหวะนี้ตี1ทีเจนเดนดี้แล้วกดเก็บ double kill ไปครับผมทางของลิงนะครับผมโอ้โหข้างบนสวยจริงๆแล้วตอนนี้ผมขึ้นเหนือหัวของนาตายาแล้วกดวอลเลสซองใส่จังหวะนี้ผมจะฉีดน้ำเขียวไปจังหวะนี้ไม่ได้ฉีดน้ำแดงตู่จีนแล้วผมเก็บ kill ของฟอเรนติโนตามพุ่มไม้ไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดจริงๆสุดจะทนคงอย่างเจมจริงๆจริงจังอะไรครับเนี่ย มา เลยคลิปเล่นกลางมาพอดีจังหวะนี้แต่ลิงก็ผมจะเอาทางอลิซิโดนแต่ว่ามันไม่ถึงครับผมแต่ไม่เป็นไร ก็เอาเหยียนดีกว่าว่ะมันอยู่ตรงนั้น มันหักมุมโคกศอกตอนนี้ลิงไปทางของอลิซิโดนแต่ว่าโดน stun ก่อนล้างไปก่อนนะกันจังหวะนี้ แต่ไม่ไรเอากลางดีกว่ากลางมีพอดีแต่ว่าแลนมันมากันแล้ว ผลักหนึ่งที double turbo เกือบโดนแล้วน่ะ ไม่ไรแต่ทางล่างผมฟอร์เรนติโนล้ำใส่ทางเหยียนจังหวะนี้1 2 3ไปฉลามครึ่งบกก็ผมล้ำไปหนึ่งทีแต่เกือบแตกก็ผมเนาะแต่ว่ามันอยู่ภายในป้อมครับผมแต่ว่ามันถอยออกไปแล้วแต่เราครับผมกดฟอร์เรสสองกดฟีลีกใส่จังหวะนี้ลำเรามาลำวงเราไม่ดูกันชนแต่โดนผลักไปมาแต่ตอนนี้โอ้โหตายไปเรียบร้อยผม shutdown ไปแล้วแต่ตอนนี้ผมถอยก่อนฟอร์เรนติโนมันมาลำใส่พีอีสปอร์ตแล้วได้ดัสเลเยอร์จังหวะนี้แล้วตอนนี้ฟอร์เรนติโนดอกไม้หนึ่งทีสองทีสามทีแต่ kill ไปเรียบร้อยแล้วเก็บของคุณอลิซีดวงไปที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้แล้วเก็บของทางยอนไม่ฟิกเกอร์โยกโอ้โหมันไม่ถึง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 แต่ลิงกวดตีไม่ถึงจังหวะนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกือบแตกแล้วนะข้างหน้าเลยยอนเอ๋ยมึงก็พระบารมีแห่งป้อมโชคดีไปนะมึง เกือบแตกนั่นน่ะฝั่งตรงข้าม ทางผมก็เกือบแตกนั่นแหละโอ้โหโดนฟอริโน่ลำทีซีฟอร์ดวิตซันเกือบโดนตะกี้นี้ เดี๋ยวมาแล้วได้เลนบนแล้วผมแล้วก็ได้เลนกลางไหมไม่น่าได้ว่ะเย็นมาพอดีวะ มา รอ8 นาทีมาพอดีเลยไปเลยกลับบ้านรีคอร์กันนะไปเอามังกรเดี๋ยวก็เอา dark ก็ได้มาครับผมแต่ตอนนี้ลิงป้องเอามังกรละโอเค มาครับ ก็ จะพูดอะไรดีวะ <laughs> พูดจนไปมันไปไม่เป็นไรก็พูดตามในเกมแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการเล่นแต่ตอนนี้โอนาตายาเรียบร้อยโอ้โหแตกเลยครับผม shutdown สวยพี่สวยไปแต่ตอนนี้ลิงครับผมจังหวะนี้ฟอริโน่ลำไปลำมาหนึ่งทีสองทีขอขึ้นเหนือหัวแล้วกันแล้วกดฟอเรสซองไปจังหวะนี้ครับผมเขาไม่เข้าแต่ตอนนี้ลิงทุบทางของฟอริโน่ทางโรมี่แล้วเก็บ kill 2 kill 3 kill เรียบร้อยแล้วทางเหยียนเหลือตัวสุดท้ายจังหวะนี้ยังรอดอยู่ไหมไม่รอดครับผมเก็บ S ไปครับผมเก็บ double kill ไปครับผมเนาะเรียบร้อยแล้วทางลาวิวเก็บ double kill ใช้เป็นกันครับผมเนาะเรียบร้อยครับผม <laughs> สวยพี่สวยไปครับผม มาได้เลนกลางนะครับผมอ่ะก็ตะกี้นี้บอกว่า ผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำการรีวิวคิวเลนนะครับผมเนาะก็เป็นการส่งท้ายแล้วกันทั้งสอง skin นี้นะครับผม Valor Pass นะครับผมนานๆทีก็จะรีวิวนี่แหละ เนาะไม่ค่อยมีเวลาว่างต้องกล่าวขออภัยด้วยนะครับ มาได้เลนกลางอีกหนึ่งกันแน่เลยนะครับผมตรงกลาง มา double turbo โดนแต่ว่าทางวนดิงกับทางฟอเรนติโน่ตอนนี้ครับผมแต่คนที่เหนือหัวทางของฟอเรนติโน่เลนดี้เก็บ kill ของโรมิ่งฝั่งข้ามแล้วนะครับผม แต่เลนบนไม่น่าได้ว่าแม่งกันแล้วนะทั้งยอนทั้งแล้เลยเนี่ยสุดยอดจริงๆกลับบ้านดีกว่าวะ โอเค ไปเอา Dark Slayer ดีกว่าครับผม แต่ฟอร์เรนไม่ มึงสงสารน้องมึงสงสารกูบ้างเถอะกูขี้เกียจเดินแล้วเนี่ยกูอยากขึ้นเหนือหัวนะไม่ไหวแล้วเนี่ย เดินช้าเหลือเกินแต่กูอยากขึ้นเหนือหัวแม่งมีคนหนีมึงกูไม่กูขึ้นไม่ได้จบเลย โอ้โหมาหลักรอดีกว่าครับผมเผื่อมีคนหลุด1 EA จังหวะนี้ ไม่มีว่ะ ไปเดินทั่วตลอนทัวร์ดีกว่า1 2 3ตอนนี้รอจังหวะอยู่แต่ตอนนี้ stun ใส่ผมแต่ขึ้นเหนือหัวจังหวะนี้มาแล้วฟอเรนติโนลำจังหวะนี้แล้วกดเดลเทแต่ไม่โดนตอนนี้แลนผมอยู่โดนเดียวโดนเดียวได้เก็บ kill เรียบร้อยแล้วข้างหลังครับผมฟอเรนติโนกำลังตีไปตีมากดรับสถานะไปครับผมแต่ก็ถอยออกไปก่อน flicker โยกครับผมจังหวะนี้แต่ทางของลิงครับผม ดักซ้ายผ่านตลอดครับผมพุ่งหลังทางอุ้ยไม่ใช่ครับผมทางข้างหลังครับผมจังหวะนี้ เก็บ kill ได้ไหมเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ของยอมเรียบร้อยครับผมสวยครับผม legendary ไป รอ guardian มาตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะเอาเลนกลางครับ มา ก็ recall กลับบ้านก่อนกันนะไม่ไหวแล้วเลือด low แต่ตอนนี้ ข้างบนโดนนาตายาโดนฟอเรนติโนแต่ตอนนี้ฟอเรนติโนจะโดนตายแทนเรียบร้อยผมกด ultimate ไปเป็นเทียบเลย <laughs> สวยงามจริงๆครับบอกแล้วเกมนำพาตามครับผม <laughs> ตอนนี้เอ้ยจิ๊บไป skill 2กูมีแค่1วินาทีไม่ทัน กูน่าจะขึ้นเหนือหัวก่อนนะไม่น่ากดลงมาเลย จบแล้วแต่ตอนนี้กด X ครับผมโอ้โหนี่ก็รีบเกินนะผม กำลังอธิบายเลยแต่ตอนนี้คงน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ยผมว่าละ แต่ว่าตีทันไหมทีมมาพอดีแต่ลาวิวบอกกูไม่ตีอ่ะกูอยากจะสามทางสตรีมเมอร์แล้วไงตีไปจังหวะนี้ตีไปตีมาครับผมแต่ก็เลือดลงกันนะเหยียนกด ulti ไปจังหวะนี้ flicker โยกใส่ทางของลาวิวแต่ดูเหมือนว่าผมเลือดลงไม่ไหวจริงๆก็เก็บตี kill ของลาวิวเรียบร้อยผมแม่มันไม่จบก็อย่างเงี้ยแหละสามทางสตรีมเมอร์ไงประเด็นอ่ะ <laughs> อ่อนให้เขาหน่อย <laughs> อันนี้ผมเปลี่ยนเพลงนะครับผมนะตอนที่ผมเล่นเกมอยู่ มารอดักเราแล้วกันเนาะ แรดหลุดไหมไม่หลุด เนียนอีก อุตส่าห์จะเนียนแล้วแม่งเอ้ยฟอเรนติโน่โผล่ปรากฏตัวพอดีเอ้ยโดนกูอีกชิบหาย <coughs> มันอยู่ฟ้าข้างล่างครับผม มา ตอนนี้แลดจ้าผมจ้าเอ๋ครับผมรามฟอเรนติโน่จังหวะนี้กดรอเลสตอนมาอย่างนี้
Flicker โยก
flicker โยกไปจังหวะนี้แล้วทางของลิงเขาไปลงทางของเหยียนนะผมแต่เหรียญยังไม่แตกแต่ตั้งใจไปเทียบร้อยของกายไปที่คือสองทางอลิสของทางแลสแล้วตอนนี้ยอนก็คือตัวเดียวได้ flicker โยกเดี่ยวไปแล้วเดี๋ยวฟอเรนติโน่ทางฟ้าตอนนี้ปาดอยไม่โดนทั้งผมจังหวะนี้ลิงทุบไป1ที2ที3ที4ทีแล้วเก็บ kill ของทางฟอเรนติโน่เป็นที่เรียบร้อยเหลือทางของยอนครับผมแต่ตอนนี้ลิงคอส kill ไปแล้วผมนะจังหวะนี้ super creep ตุ๊กตาตุ๊กตีตอมแต่มาพอดีจบแน่นอนการันตีแน่นอนครับจังหวะนี้กด star skill 1ไปปึ๊บ
กวนตีนขมับแม่ง
นะครับเอ้า <laughs> เดี๋ยว โดนเดี๋ยว กูจะให้ mega kill กูอยากได้ assist มึงให้กูได้ kill เพื่อที่จะไม่ให้ลิงได้ mega ไอ้ <laughs> เจริญพรลิงขอโทษครับขอกราบขออภัยครับลิงขอโทษจริงๆลิงจะได้ mega kill แล้วผมไปร้านเขาดีประเด็น จบเลยอย่างจบเลยขึ้น200เหรียญพอดีโอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด sub ใครรีบกดนี้ยิ่งเตือนเพื่อให้คลิปใหม่ๆก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time บ๊ายบายครับผม